ความอยากมันต้องมีในฐานะของฆราวาสมันก็ยังไม่จะหมดง่ายๆ
ค่ะ
ไม่งั้นโยมไม่ต้องไปทำอะไรเลยอะไรก็อยากไปหมดอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องดูพอสมเหมาะสมควรที่จะอยู่
ค่ะ
นะ แม้แต่เป็นภริยะก็ยังมีนะยังมีวิภวตัณหาเลย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เป็นความอยากเพื่อที่จะให้หมดความอยาก <laughs> มันเป็นภาวะที่ซ้อน
วิภวตัณหานี่คือความไม่อยากมีไม่อยากเป็นหรือไงคะ
ความอยากขั้นสูงสุด <laughs> วิภวตัณหา เป็นตัณหาอดุอุดมการณ์ เป็นตัณหาอุดมการณ์ จะว่าไม่มีตัณหาก็ได้ไม่มีตัณหาหยาบๆ เข้าใจไหม
ไม่มีปัญหาหยาบ
ไม่มีตัณหาหยาบๆที่ไปอยากแบบโลกโลกแบบอะไรไม่ใช่เอาละยังไม่ถึงนั้นอย่าเพิ่งไปสงสัย มันเป็นเรื่องของ จิตของพระโพธิสัตว์ ซึ่งยังมีวิภวตัณหา เป็นเขาเรียกตัณหาอุดมการณ์ เอ๊ะทำไมเป็นพระอรหันต์ยังมีตัณหา ความเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์ยังต้อง บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้เป็นพระเจ้ายังต้องใช้วิภวตัณหาอยู่ ตัวนี้อยู่นะ ยังน่างงอยู่นี่อย่าเพิ่งคิดมากเอาไว้ก่อน <laughs> มันจะไม่ถึงวาระที่เราจะไปรู้อะไรพวกนี้อะไร เอาหยาบๆใหญ่ๆง่ายๆก่อนมีอันหนึ่งที่ท่านเปรียบเทียบไว้นะ เราเปรียบเทียบอย่างนี้ท่านเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยไว้ดีมากเลยนะแล้วลองมาตรวจดูที่ว่าเราเป็นประเภทไหน ลองฟังดูนะ ท่านเปรียบเหมือนคนจมน้ำเคยมาเทศน์ให้พวกเราฟังไปแล้วบ้างแล้วไหม จมน้ำ7ประเภท หนึ่งนะ คือ ตกน้ำแล้วจมลงไปเลยนะ ตกแล้วจมไปเลยไม่โผล่เลย นะจมไปเลยพวกนี้ซวยตายเลยพวกนี้อกุศลธรรมเต็มที่เลยคือไม่จมไปแล้วก็ดิ่งลงไปเลยไม่มีโอกาสได้ ขึ้นมาเห็นแสงเห็นตะวันเลยนะ นี่ประเภทที่หนึ่ง นะคือไม่รู้เลยธรรมะอะไรไม่รู้เลย นะเกิดมาก็เป็นคนหยาบช้าใจชั่วใจบาป เที่ยวปล้นเที่ยวฆ่าแทงคอหมูทุบหัววัว อย่างนั้นเป็นปกติเลยเป็นเรื่องธรรมดาเขาไม่ได้รู้สึกรู้สา อะไรที่จะเป็นบาปเป็นกรรมอะไรจิตใจอำมหิตโหดเหี้ยมร้ายรุนแรง นี่คือไม่โผล่เลย นะ จมดิ่งเลยเคยเห็นไหมพวกนี้เคยเห็นไหม ในโรงฆ่าสัตว์ในอะไรพวกนี้นะไม่ได้มีใจ อะไรเลยไม่รู้เลยมันจะเป็นบาปเป็นกรรมอะไรมันทำว่ามันเฉยเลยนะพวกนี้ อาตมาเห็นพวกนี้แล้วโอ้น่ากลัว สอง นะ ตกน้ำจุ้มยังมีโอกาสโผล่ขึ้นมานะโผล่ขึ้นมาได้เห็นแสงเดือนแสงทองนิดนึงเห็นท้องฟ้าเห็นอะไรนะ แต่โผล่ขึ้นมาแล้วก็จมลงไปเลยแล้วไม่โผล่อีกเลย นี่ยังพอได้โผล่ขึ้นมาหน่อยนะพวกนี้คือดีขึ้นมาหน่อยยังเป็นปุถุชนที่เมื่อกี้มันปุถุชนเต็มขั้นเลย คือดิ่งเลยไม่เห็นโผล่เลยไอ้นี่ยังแค่ ตกจุ้มลงไปยังเด้งขึ้นมาโผล่ขึ้นมาให้เห็นหน่อย นี่คนที่สองนะเดี๋ยวดูนะเราประเภทไหนนะ สาม ตกน้ำจุ้มลงไปโผล่ขึ้นมา ไม่ตกไม่จมอีกนะแต่ลอยคออยู่ได้นะพวกนี้ดีขึ้นมากับประเภทที่สองพวกที่สองมันแค่โผล่มาแล้วมันจมไปเลยไอ้ประเภทที่สามนี่โผล่ขึ้นมาแล้วลอยคออยู่ไม่จมละนะลอยคออยู่แต่ยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ท้องฟ้าเวิงวางนะประเภทที่สามเนี่ยนะ คือไอ้นี่ยังรอดตายนะยังหายใจได้ใช่ไหมยังโผล่ขึ้นมาให้หายใจแค่นั้นเอง หายใจลอยคอแงนจะดูแต่ท้องฟ้าไม่รู้ฝั่งมันอยู่ทางไหนเลย นะไม่เห็นฝั่งเลย นะ ส่วนประเภทที่สี่ ตกน้ำจุ้มลงไปละนะโผล่ขึ้นมา แล้วลอยคอ เหมือนกับไอ้ประเภทที่สามใช่ไหมประเภทที่สี่นี่ดีหน่อยดีขึ้นมาหน่อยคืออะไรนะลอยคอแล้วมองเห็นละ โอ้ฝั่งอยู่ตรงนี้นะ มองเห็นฝั่งละ นะเริ่มมองเห็นฝั่งละ นะประเภทที่ห้า นอกจาก โผล่ขึ้นมาลอยคอมองเห็นฝั่ง พยายามเข้าหาฝั่ง นะพยายามเข้าหาฝั่งประเภทที่หก นอกจากเข้าหาฝั่งแล้ว ตีนเริ่ม ยืนบนพื้นมันเริ่มตื้นไง เริ่ม ยืนได้ละปลอดภัยไหม นะ ประเภทที่หกเนี่ย เริ่มยืนบนพื้นได้ส่วนประเภทที่เจ็ดเนี่ย ขึ้นไปยืนอยู่บนฝั่งเลย ไม่ต้องอยู่ในน้ำนี่ไม่ต้องห่วงเลยใช่ไหม ฉลามเฉลิมมันไม่พุ่งเข้าไปกินบนบกนะใช่ไหม ปลอดภัยที่สุดแหละ ถามว่า เป็นอริยบุคคลประเภทไหน ลองดู ประเภทที่หนึ่งเนี่ย ต่ำกว่าพวกปุถุชนอีกนะหยาบมากนะ จมแล้วจมเลยไงคือไม่ได้โผล่คอเลยประเภทที่สองยังพอโผล่ขึ้นมาเห็นเดือนเห็นตะวันนะ ยังเป็นปุถุชนหยาบๆอยู่ นะประเภทที่สามคือ ยังลอยคอนะ ลอยคอยังพอเห็นฝั่งบ้าง พวกนี้คืออะไร ดีกว่าปุถุชนหน่อยเขาเรียกกัลยาณชน มองเห็นแต่ยังไม่ได้ไม่รู้เลยว่าจะ ไปยังไงมันจะเข้าหาฝั่งมีแรงพอไหมนะแต่ก็ยังมองเห็นแล้วล่ะนะ ขออภัย ประเภทที่สามนี่ยังไม่เห็นฝั่งแต่ลอยคออยู่คือยังหายใจได้อยู่ นะกัลยาณชนนี่ยังหายใจได้อยู่ นะ ขออภัยนะประเภทที่หนึ่งทวนใหม่ทีประเภทที่หนึ่งนี่ต่ำกว่าปุถุชนเลยจมแล้วมิดเลย ประเภทที่สองโผล่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จมลงไปอีกนะพวกนี้ปุถุชนเต็มขั้น นะ ส่วนประเภทที่สาม ลอยคอแต่ไม่เห็นอะไรเลย พวกนี้เรียกว่ากัลยาณชนยังหายใจได้อยู่ยังไม่ตายทีเดียวนะ ส่วนประเภทที่สี่ นะ ลอยคอแล้วมองเห็นฝั่ง เริ่มเห็นฝั่งละพวกไหนพวกไหน พวกไหนอริยบุคคลแล้วนะ ประเภทไหน ขั้นต้น <coughs> ถือว่าเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบัน โสดาบันนี่มันแค่เห็นฝั่งนะยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ ขยับตัวขึ้นฝั่งอะไรเลยนะ แค่เห็นฝั่งอ๋อรู้แล้วฝั่งนี้ทิศทางละ นี่โสดาบันโสดาปฏิมรรค นะ พวกเราเนี่ยบอกว่าโสดาบันปฏิมรรคเนี่ยมาให้ เพราะว่ามีสมาธิฐิแล้ว ยังไม่ขึ้นไปหรอกยังไม่ได้ขยับตัวขึ้นไปยืนเขาได้เลย นะกำลังจะขยับแล้วจะเริ่มแล้วเห็นฝั่งละ กำลังจะว่ายเข้าหาฝั่งกำลังจะนะ แต่ยังกระดึบกระดึบไม่ค่อยจะไปเลยฮะ ยังหนักอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โสดาบันนี่คือเห็นฝั่งไงเริ่มเห็นทิศทาง อะไรนะไม่ ยังก็บอกว่าแค่เห็นไง แค่เห็นพอรู้ไง เนี่ยมานั่งฟังอยู่เนี่ยมันเริ่มเห็นทางแล้วใช่ไหมล่ะ แต่มันยังไปไม่ถึงไงยังปฏิบัติไม่ได้ศีลก็ยังไม่บริสุทธิ์หรอก แต่เห็นละ จะให้มันบริสุทธิ์จะให้ทำ แค่เห็น แต่มันยังไม่ได้ขยับยังขยับไม่ออกนะมันยังหนักเนื้อหนักตัวกิเลสมันยังหนักอยู่ นะ อยู่แต่ยังดีนะที่ยังรู้ว่าฝั่งมันอยู่ทางทิศไหนเข้าใจยัง โสดาบันปฏิมาคนี่ยังเห็นแค่นั้นแหละ พอเห็นแล้วคุณจะโง่ ออกไปทางตรงข้ามวะ คุณจะเข้าหาฝั่งใช่ไหมแต่คุณจะไปอีกฝั่งโง่ไหมทั้งที่มันไม่ใช่ฝั่งเลยอย่างเงี้ยมันก็ออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆคุณจะเอาอย่างนั้นเหรอ เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยนั่งเด๋อๆเนี่ย มันก็ต้องเข้าหาฝั่งใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม พอเห็นฝั่งแล้วคุณไม่เข้าหาฝั่งเหรอ ก็อยากปลอดภัยใช่ไหม กำลังจะเข้าหาฝั่งโสดาบันนี่คือกำลังจะเข้าหาฝั่งแล้ว นะ ขณะที่กำลังจะเข้าหาฝั่งเนี่ย ตะเกียกตะกายจะว่ายจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันยังไม่ถึงฝั่งยังไม่ถึงที่ยืนได้เลย อย่างนี้เขาเรียกสกิทาคามี นะเปรียบเหมือนสกิทาคามี พยายามอยู่ นะ แต่ถ้ายืนได้นะเริ่มยืนได้นะแต่ยังอยู่ในทะเลอยู่นะ เริ่มยืนได้แล้วมีที่ยืนละ นี่คืออนาคามี
อนาคามี
อนาคามีนี่เริ่มมีที่ยืนละ จิตใจมันเริ่มหายเหนื่อยละ เพียรมาต้องนานโอ้โหเริ่มมีที่ยืนได้ทีนี้เริ่มปลอดภัย นะ ขั้นต่อไปก็คือเดินขึ้นฝั่ง อนาคามีจะง่ายและต่อการเป็นพระอริยะจนต่อการเป็นพระอรหันต์ พอขึ้นฝั่งได้ พ้นละหลุดพ้นละ เข้าใจไหมอนุว่าเปรียบเทียบชัดดีนะ เพราะฉะนั้นวิธีการตรวจความเป็นโสดาบันก็คือ ถือศีลห้าละอบายมุขให้บริสุทธิ์ถึงจิต ไม่ใช่เลิกเลิกประเดี๋ยวประดาวไปเอาอีกแล้ว
อืมเหมือนผมเลยครับ
มันไม่ได้บริสุทธิ์ถึงจิตบริสุทธิ์ถึงจิตแล้วมันไม่อีกเลยนะมันหายหลุดไปเลยนะ
อ๋อ
มันไม่อาวรณ์เอาไว้เอามาล่อก็ไม่เฉยไม่ได้สนใจไม่ได้น้ำลายไหลน้ำลายหกน้ำลายย้อยกับมันนะ ยังต้องฝืนอยู่ มันอยากนะแต่ ใจเราไม่อยากเอาอายเขาบ้างเดี๋ยวผิดคำมั่นสัจจะอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะ ถ้ายังฝืนอยู่เนี่ยมันยังไม่บริสุทธิ์ถึงจิต ถ้าบริสุทธิ์ถึงจิตแล้วเฉยเลย
อืม
นะ เหมือนเห็นองุ่นเนี่ย ก็รู้เนี่ยมันองุ่นหลอกก็ไม่อยากกิน <laughs> ถ้าองุ่นจริงๆมันจะกินไหม <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันต้องเฉยๆกับมันเลย วิธีการตรวจความเป็นโสดาบันคือ ถือศีลห้าละอบายมุขให้มันบริสุทธิ์ถึงจิตนะถ้าเป็นโสดาบันปฏิผลแล้วมันไปจาก บทจากจิตเลยจิตจะไม่มีอาวรณ์อะไรหมด ถ้าโสดาบันปฏิมาก็ยังมีบ้าง <laughs> แต่พยายามพลากพยายามห่างแต่ใจยังมีอาวรณ์อะไรนะแต่รู้แล้วสมาธิเริ่มเกิดแล้วล่ะ นะมันจะมีขั้นมีตอน ต่อมาก็คือ นะ อันแรกนี่คือยากลางบ้านเลยคือ ศีลห้าบริสุทธิ์ละอบายมุขต่อมาคือมาตรวจดูสังโยชน์สามของโสดาบันคือ มาดูสักกายทิฏฐิมาดูกิเลสหยาบๆ กิเลสหยาบหมดวิจิกิจฉาคือไม่รู้ไม่ลังเลสงสัยเลยในกิเลสที่มันหมดแล้วอ่ะนี่เขาเรียกวิจิกิจฉา ศีลปัตตปรามาสคืออะไร คือมีศีลที่จริงจังไม่ใช่ศีลแบบรูปๆคลำๆปรามาสนี่แปลว่ารูปๆคลำๆนี่คือการตรวจความเป็นโสดาบัน3อย่าง โดยใช้สังโยชน์3มาเป็นการตรวจ แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติ4นะคือปิดความเป็นสัตว์นรกได้ยัง จิตที่มันเคยรุ่มร้อน อยากโน่นอยากนี่อะไรมากๆจนมันร้อนรุ่มไปอย่างนั้นแหละนะมีอยู่ไหม นะ ปิดความเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ยัง เดรัจฉานนี่แสดงถึงความโง่เง่า โง่เง่าเดรัจฉานมันไม่รู้นะมันโง่จริงนะ มันจะ สืบพันธุ์กันมันก็ไม่ต้องอายใครมันก็เล่นกันกลางถนนอะไรเงี้ยนะมันมีความอายที่ไหนใช่ไหม ไม่มีอ่ะมันไม่รู้จักรู้สีรู้สาอะไรเลยโง่เง่าเป็นเดรัจฉานอย่างนั้นหรือเปล่า เรายังมีความเป็นเดรัจฉานอยู่ไหมมาตรวจดูเรานะเนี่ยต้องมีคุณสมบัติแบบนี้นะ หมดความเป็นเปรตบางอย่าง เปรตนี่คืออยากไปหมดอยากจริงๆเห็นอะไรก็อยากไปเขาไปหมดใครเขาทำอร่อยก็อยากจะกินน้ำลายหกน้ำลาย ยืดตัดใจไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะเห็นเขากินเนื้อสัตว์ก็อยากจะกินเอาละมันก็ยังมีบ้างนะที่จริงเนี่ยนะ โสดาบันเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องไปทางสกิทาทางอนาคาเหมือนกันนะเพราะว่าโสดาบันนี่จริงๆแล้วไม่เขาไม่ได้มาตัดสินในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรหรอกไอ้พวกนี้เป็นเรื่องของนิวรณ์ละ โสดาบันก็เอาแค่ อบายมุขศีลห้ากันเอง นะแต่ทีนี้เมื่อได้แค่นี้แล้วคุณก็ต้องเพียรไปอีก นะพูดไปแล้วมันก็ตัดสินยากมันก็ต้องเกี่ยวข้องไปนะมันก็ต้องไปถึงสู่เรื่องของนิวรณ์ละ นะ เนี่ยยังมาพูดถึงเรื่องของความเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเนี่ย มันจะไปอยากอะไรถ้าจะเอาโสดาบันล้วนๆคือคุณยังอยากเป็นเปรตอยากกินเหล้าอยาก กินไอ้ของดองของเมาอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะใช่ไหม อะไรเงี้ยถ้าเอาจะเอาอย่างนั้นนะขอบเขตของโสดาบันนะ อบายมุข แต่ที่เรามาพูดถึงขั้นมันจะไปสู่สกิทานาคามันจึงเป็นเรื่องของนิวรณ์นิวรณ์นี่เป็นเรื่องของอริยะ ขั้นสูงนะ จำไว้นะนิวรณ์นี่เป็นอริยะขั้นสูงนะ กามฉันทะพยาบาทะเนี่ยนะ รู้ไหม ไม่ใช่แค่โสดาบันโสดาบันยังไม่ได้พวกนี้อะไรเท่าไหร่หรอก ยังมีแค่อบายมุขถึงบอกตรวจไม่ยากเลยอันว่าถึงบอกพวกเราเนี่ยถ้าหมดอบายมุขไม่ไป ติดสิ่งเสพติดเมากินเหล้ากินเบียร์เล่นไพ่ นะเที่ยวกลางคืนเย้ยวไอ้พวก อะไรคาราโอเกะในคลับบาร์อะไร สมัยนี้มันไม่มีอย่างนั้นแล้วนี่ก็โอ้หมดปัญหาไปตั้งเยอะแล้วใช่ไหมอันว่านั่งอยู่นี้จะมาว่าไม่มีใครไปอย่างนั้นนะ เลิกมาตั้งนานแล้วใช่ไหม ถึงบอกพอตรวจได้นะพวกเราเนี่ย มันจะมีบ้างเรื่องของศีลไม่บริสุทธิ์มันตัดสินยากง่ายที่ไหนว่าจะให้บริสุทธิ์แค่ไหนอะไรไง อย่าไปถึงกับขนาดนั้นเองโสดาบันนี่แค่พอรู้ โสดาบันนี่เปรียบเหมือนคนที่ยังลอยคออยู่แค่มองเห็นฝั่งแค่นั้นเอง ใช่ไหม ยังไม่ได้ไปกระตึบถึงยืนมีที่ยงที่ยืนอะไรเลย ยังเคว้งคว้างอยู่เลย รู้ป่ะให้มันรู้ฐานะ อย่างเงี้ยไม่งั้นเราจะตัดสินไม่ได้เลย นะเข้า เราไม่ถึงหรอกเงี้ยไปเอามาเกี่ยวนิวรณ์อะไรมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะนิวรณ์นี่มันเป็นกิเลสระดับกลางนะ
ลอยคอได้ถึงพื้นแล้วแต่ยังไม่ขึ้นฝั่ง
นั่นมันอนาคามี ถึงแล้วเหรอ
ยังไม่ถึง
อย่าไปปนกันที่ อย่าไปปนกันสิพูดไม่บางทีเดี๋ยวจะคนฟังไม่รู้เรื่องนะ
ก็คือว่าลอยคอแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งแต่ว่า
นั่นแค่นั้นแหละโสดาได้โสดาบันละ
อ๋อแต่ว่าเท้าแตะพื้นแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นฝั่ง
เท้าแต่พื้นเท้าแต่พื้นนี่มันอนาคามีแล้ว
อ๋อเหรอคะอ๋อ
แหมฟังตั้งนานนึกว่ารู้ละ
แค่ลอยคอ
อนาคามีนี่แค่ได้ยืนเท่านั้นเอง
ยืน
ยืนแล้วสบายแล้วไม่เมื่อยแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม ไอ้ยังไม่ได้ยืนเนี่ยโอ้โหว่ายพยุงตัวอยู่นั่นแหละแต่เห็นฝั่งอะ
อา อา
โสดาบันนี่เห็นฝั่ง ถ้าสกิทาคามีนี่คือยังไม่ได้ยืนนะแต่พยายามจะไปหาที่ยืนบนใกล้ฝั่ง
อ๋อยังไม่ได้ยืนแต่พยายามจะหาที่ยืน
นั่นสกิทาคานะสูงกว่าโสดาอีกนะ
อ๋อ
โสดาบันนี่ไม่ขยับเลยเท่าไหร่เลย
อ๋อ
แต่เห็นฝั่งไง
อ๋อ
เห็นไหมอุตส่าห์เปรียบเทียบเล่าเปรียบเทียบอย่างนี้ละ
ไม่ค่ะ พอเป็นคำอธิบายภาษาไทยมันจะเข้าข้างตัวเองไงว่าเอ้ยเรา จะขึ้นฝั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้าข้างตัวเองลักษณะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถึงบอกมันไม่ง่ายไงต้องยกตัวอย่างอย่างนี้เพราะถึงจะเห็นชัดไหมมันไม่งั้นเราจะตัดรอบตัวเองไม่ได้นะ เข้าใจไหมเพราะ จริงๆแล้วมันเหลื่อมๆกันนะ เหลื่อมๆกันโสดาสกิทานาคามันจะมีอะไรที่ เกินๆกันหน่อยๆเพราะท่านถึงบอกว่า คนที่จะรู้ความเป็นโสดาบันชัดเลยนะ ต้องเป็นอนาคามีขึ้นไป นะคนสูงจะมองต่ำมันเห็นชัดเข้าใจไหม เหมือนคุณเรียนมหาวิทยาลัย คุณรู้เลยนี่แค่ป.4 วิชามันแค่นี้เองใช่ไหม มันก็จะพอตรวจพอรู้ได้ไอ้ป.4 ด้วยกันยังไม่รู้กันหรอก ถูกไหมยังไม่รู้หรอกที่ตัวเองยังไม่ค่อยรู้หมดเลยใช่ไหมยังรู้ยังไม่หมดเลยแค่วิชาของป.4 แต่ถ้าคุณเรียนมหาวิทยาลัยนะคุณมาทำป.4 คุณได้เกือบ 100% นะเชื่อไหม มันก็รู้หมดแหละใช่ไหม ไหมเขาบอกสูงแล้วมันจะมองต่ำเนี่ยมันจะเห็นชัด มันจะได้หมด ยกตัวอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้ไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆ
เอ๊ะโสดาบันนี่เราเทียบได้ว่าเรามีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือตัดสินว่าเป็นโสดาบัน
ถ้าเข้าสู่อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันปฏิมักนะเอาแค่ปฏิมักแค่นั้นนะ
สัมมาทิฏฐิ ครับครับ
มีสมาธิเริ่
อ๋อ
มมีสมาธิสมาธิมัน มี ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆยังไม่เต็มร้อยนะสัมมาทิฏฐิสูงสุดต้องเป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ
ต้องเป็นพระอรหันต์นะถึงจะสัมมาทิฏฐิ
สมาอ๋อ
100% อนาคาก็ยังไม่สัมมาทิฏฐิร้อยนะ เพราะยังติดภพนะ ยังมีรูปราคะอรูปราคะที่ต้องต่อสู้อยู่ นะเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียด นะเป็นเรื่องละเอียดซึ่งไม่ใช่ตัดสินง่ายๆโสดาบันก็ที่สัมมาทิฏฐิระดับหนึ่ง ปฏิมาก็มีผลก็มีไง ใช่ ก็ยังรู้ก็ยังได้มี ยังชื่นใจใช่ไหม ยังรู้ยังเห็นทิศทางไม่งั้นโยมไม่มานั่งฟังอาตมาอยู่ต้อง4 ครั้ง5 ครั้งอ่ะ ใช่ไหม มันก็รู้ทางบ้างแต่ยังไม่ทำมันยังไม่ได้ยังขยับไม่ออกก็ไม่เป็นไรก็ยังดีไง ยังดีแบบประเภทที่ฟังแล้วกูไม่เอาด้วย มันก็ไม่เห็นได้อะไรเลยนะ ไปที่อื่นดีกว่า
ครับ
นะ
สนุกกว่าเยอะครับวันนี้
ไม่ไหวแล้ว <laughs> พอเข้าใจยัง
ใจ
มันต้อง รู้ขอบเขตรู้ให้มันชัดเจนแบ่งให้ออกไม่งั้นเราจะโอ้โหถึงบอกธรรมะนี่ต้องมีขั้นมีตอนนะ มีขอบเขตมีอะไรก็มันชัดๆนะเข้าใจนะ อันมาวัดอย่างเงี้ยวัดตรงที่ว่าโยมมาที่นี่เกิน5 ครั้งนะเกิน5 ครั้งเกิน7 ครั้งแล้วอาตมาแทบจะตัดรอบให้เลยอย่างน้อยโสดาบันปฏิมัก ไม่งั้นโยมไม่มีสมาธิจริงนะโยมไม่มานั่งทนฟังอาตมาต้องชั่วโมง2 ชั่วโมงอะ แล้วมาตั้งหลายครั้งนะ
โสดาบันมรรคนี่หมายถึงว่าศีลยังไม่บริสุทธิ์เลยนะครับ
ไม่เป็นไรก็
อ๋อยังเป็นมรรคได้เหรอ
ยังสู้อยู่
อ๋อผมนึกว่าต้องศีลบริสุทธิ์ก่อนถึงเป็นโสดา
โอ้ยังไม่ 100% หรอก
อ๋อ
โสดาบัน ยังไม่ได้โสดาปฏิผล
อ๋อเป็นแค่โสดานะ
แต่นะ แต่คุณจะไม่ไปกินเหล้ากินเบียร์
อ๋อไม่มีแล้วฮะ
ไม่ไปเที่ยว
อ๋อไม่มีแล้ว
กลางค่ำกลางคืน วุ่นวายอะไรแบบเลอะเลอะเทอะเทอะอะไรประมาณนั้นแล้วนะ เนี่ยมันต้องมีขอบเขตตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหม อย่ามาตรวจศีลเนี่ยโอ้ยังมีบ้างมันไม่บริสุทธิ์ทันที 100% ง่ายๆหรอกศีลนี่ยังละเอียด ยังเตรียมมันดู <laughs> ยังดีนะยังขึ้นเตรียมใช่ไหม ยังพยายามจะขึ้นให้มันเลยขีดอันตรายให้ได้ก่อนไม่งั้นจะไปตกไปไอ้ปุถุชนเลยนะ ปุถุชนนี่มันมืดนะมันไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นกิเลสหนาตัณหาหยาบ ไม่มีไอ้นั่นเลยพวกนี้ยังเวียนว่ายตายเกิดยังต้องไปเป็นนรกอะไร อบายภูมิอะไรน่ากลัวอะไรเยอะแยะนะ ถ้าคุณไม่พ้นขีดอันตรายพวกนั้นนะคุณไม่ปิดอบายมุขให้ได้เบื้องแรกนะ ตกล่วงไปแล้วเอาไม่ขึ้นเลยนะอาตมาหมดปัญญาเลยนะ ถ้าไม่ช่วยตัวเองอย่างน้อยเอาให้มัน เลยขีดแดงมาก่อนนะ เลยขีดอันตรายอโสดาบันปฏิมักยังดียังพอจะพ้นเลยมา ให้มันได้ยิ่งให้ได้ผลมันเป็นโสดาบันปฏิผลขึ้นมานะ มันก็จะมาโอ้ห่างขึ้นมาแล้วห่างไอ้เส้นแดงขึ้นมาหน่อยละ เข้าใจไหม
เอ๊ะแล้วโสดาปัตติมรรคมีสิทธิ์เวียนกลับไปเป็นปุถุชนไหมฮะ
อาจจะ
อาจจะใช่ไหมฮะมีสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
อย่าง50-50
อ๋อ50-50อ๋อแต่ว่าถ้าผลแล้วไม่มีเวียนกลับใช่ไหมฮะปุถุชน
ถ้าถึงขั้นผลแล้วไม่ละเข้ากระแสแล้วไง
อ๋อครับ
ใช่อริยบุคคลเต็มขั้นรอบ
อ๋ออ๋อ
<coughs> ใช่อันนั้นแหละ พอให้ได้ว่า พ้นภัย นะไม่เวียนกลับเข้าสู่กระแสละ
อืม
ถ้ายังมักอยู่ยังไม่แน่ <laughs> เดี๋ยวไปมักง่ายแล้วจะมาก็หมดท่าแล้วมันไม่ใช่มักแปดแล้ว เข้าใจนะเนี่ยเข้าใจขึ้นนะดีขึ้น ชัดเจน อะไรนะ ถามได้ โอ้ยเขียนต้องช่วยกันหน่อยโอ้ไม่งั้นเราจะไม่ได้อาตมาจะไปสอบใครล่ะ ขนาดมานั่งฟังขนาดนี้ยัง กรอกแบบสอบผ่านก็ไม่ได้มาฟังอาตมาต้อง4 ปี 5 ปี นะ แล้วมานั่งฟังอยู่เยอะ ไม่ง่ายนะโยมถ้ามันไม่ได้อะไรเลยนะโยมจะมานั่งให้มันเมื่อยล่ะ
จริงนะจริง
ใช่ไหม
ผมเห็นด้วยถ้าไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่มาอยู่บ้านนอนสบายกว่า
ใช่ แล้วมาคุณได้อะไร
ใช่ฮะ
ไปหาลาภหายศหาอะไร
ดีกว่าใช่ไหม
สนุกสนาน จะกินอะไรอร่อยก็อร่อยก็สบายไปนอนห้องแอร์
เออเห็นด้วยฮะ
สบายกว่านี้เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่มันนั่งไม่รู้เขากางมุ้งให้นอนหรือเปล่ามีที่หลับที่นอน
อืม ใช่ฮะ
อัดแอร์เหม็นสาบกันหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมนั่นมันเรื่องอะไรมาทำงานเขาก็ไม่ได้ให้อะไร
<laughs> ใช่ฮะ
กินก็กระเบียดกระเสียน
ใช่
ไม่อะไรอร่อยเหมือนอยู่บ้านอย่างเงี้ยฮะ
อยู่บ้านกินไงก็ได้ครับ
ใช่ไหมนี่คุณก็มาฝึกมาฝนนะ
<laughs>
ใช่ไหมมันก็เพียรอย่างระดับหนึ่งแล้วนะ
อ๋อครับ
อันมาถึงอยากให้พวกเรากรอกกันหน่อย อย่าไปประเมินตัวเองเกินไปโอ้เราไม่ได้อะไรเราไม่อายเขาไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นนะไม่งั้นมันจะพิสูจน์อันมาไม่รู้จะไป เอาจากใครนะ <laughs> มันหมดแล้วถ้ารุ่นนี้ไม่มีกรอกแบบสอบถามไม่ได้นี่อาตมาก็โอ้โหหมดหวังแล้ว นะ มันต้องได้บ้างนะ อาตมาก็ไม่ได้เอาถึงบริสุทธิ์ถึงอะไรขนาดนั้น ยังโลภอยู่ยังไม่ได้โสดาบันนี่บางทียังโอ้โหโลภเยอะด้วย
อืม
มันไม่ใช่ หมดความโลภความโกรธ ไอ้นั่นมัน ขั้นอรหันต์ขั้นอนาคา
แต่ต้องมีอาชีพสุจริต
นั่นแหละ ใช่ยังมีอาชีพทำมาหากินอยู่ยังมีลูกมีผัวมีอะไร
ใช่ไหมคะ ยังมีอาชีพ
มีครอบครัวอยู่บ้านอยู่เรือน ปกติโสดาบันเนี่ยยังปกติเพราะฉะนั้นอย่าไปข้ามขั้นเขาบอกนี่ไงนะ อยู่ในเล่มนี้หรือเปล่าเลย นะ วิมานของโสดาบัน นะ วิมานของโสดาบันคืออยู่วังอยู่เวียง ยังอยู่บ้านอยู่เรือนนะพูดง่ายๆนะโสดาบันนี่ยังอยู่บ้านอยู่เรือน ถ้าเป็นวิมานของสกิทาคามี เริ่มบำเพ็ญละ เริ่มบำเพ็ญวิมานของสกิทาคามีเริ่ม ทิ้งบ้านทิ้งเรือนละจะไม่ค่อยอยากไปอยู่วังอยู่เวียงละไปอยู่ป่าอยู่เขาหาที่สงบละ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำอะไรประมาณนั้นละ นะแต่ถ้าเป็นวิมานของอนาคามีแล้ว ที่ไหนก็ได้ นะ อยู่ทั่วไปในพิภพอนาคามีคือไม่มีบ้านมีเรือน อนาคาลิกะบุคคลนะ อยู่ไปได้ที่ทุกทาง ง่ายๆเป็นชีวิตที่เรียบง่ายอิสระนกน้อยปีกแข็ง ฐานอนาคามีคือฐานนักบวชนะที่จริง ทิ้งบ้านทิ้งเรือนไม่เอาแล้วทรัพย์สมบัติอะไรพลุงพลัง นะ ส่วน นะ วิมานของอนาคามีนั้นอยู่ทั่วไปในพิภพเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นวิมานของพระอรหันต์ล่ะ วิมานของพระอรหันต์คือ อยู่ที่บ้านตัวอันคือกลางใจที่ไม่เป็นทุกข์ สำนวนสวยมากเลยนะอาตมาอ่านแล้วโอ้มันอยู่ในใจที่ไม่มีทุกข์ นะ พระอรหันต์อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ไปทั่ว คือใจที่ไม่มีทุกข์ นี่สูงสุดนะ อยู่ไหนก็ได้พระอรหันต์ไม่ได้เกี่ยง นะ อะไรอย่างนั้นนะ นี่คือความเป็นโสดาบัน โอ้โหนี่ละเอียดนะเนี่ยอาตมาเทศวันนี้นี่โอ้โหเทศกับพวกเรานี่สุดยอดเลยนะเทศที่อื่นยังไม่เท่าไหร่นะยังแต่ไปช้าจังเลย
ท่านเทศ ท่านเทศกับโสดาบันนี่ <laughs>
เทศกัน
เริ่มกิเลสเข้าข้างตัวเอง
แต่ดีก็ดีแล้วได้ซักละเอียดดีนะ คุณสมบัติของโสดาบัน นะ โสดาปัตติมรรค จะรู้จิตที่เป็นโลกีตื้นๆหยาบๆนะโสดาบันปฏิมรรคนะเริ่มรู้จิต รู้จิตรู้โลกียะไอ้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมัวเมาอยู่อะไรพวกนี้แต่ที่จริงรู้ พอจะเอาชนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไอ้นี่มันฐานอนาคานะ มันเป็นนิวรณ์นะโสดาบันเริ่มจะเข้าสู่อันนี้ละนะ ถ้าโสดาปัตติผลก็จะเริ่ม ทวนกระแสโลกีนะ ตั้งแต่อบายมุขนี่แน่นอนเสด็จน้ำเลยนะ ไม่อาวรณ์อะไรปิดอบายภูมิได้เด็ดขาด นะ พ้นจากความเป็นนรกขีนาริยะอันนี้ไล่ไปแล้วนี่นะเมื่อกี้เนี่ยนะ